เคยเห็นบ่
หอข้าวต้ม
แรงปีแดดอ่อนก่อน
เอาก็ไปกดน้ำตีแหละ
กูเจอขวดแม่
อีหยังอีกล่ะ
ไม่ไม่เจอ
ครับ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 มันมันให้อยู่ได้มันยาง
สองเทื่อแหละ
หนูไม่เจอขวดน้ำแม่
อยู่กันยังหมานอยู่
นี่เดี๋ยวจะไปหาเน็ต
เอาเหรียญไม่เอาห้าบาท
หอข้าวต้มน้องอัดหอข้าวต้ม
เอา เอาสี่เหรียญ เหรียญละหนึ่งบาท สี่เหรียญ
เอาต้นนั้นคือเป็นถ้วยน้องอัด
ฮะ
นั่น
ขนมตาล
อ๋อ
วันสปู
ห่อข้าวต้มใส่ถั่วใส่กล้วย ถั่วลิสง
แดดดีแท้มื้อเนี่ย ฮ้อนแจ้ง กล้วยถือสิบบาทกล้วยงอ
อืมแม่นอยู่เดี๋ยวนี้ถืออยู่ช่วงแพงก็แพง
เฮ็ดคุณไปห่อข้าวต้มบ่ คือบ่ซื้อมาตาก
ฮะ
นี่
โอ๊ย
เรียกออกว่าเนี่ย
ไม่บอกว่านะคะ
มาทายเอาน้องอัดห่อข้าวต้ม
เบิ้ลดูติ ยังบ่ไกลวันอาทิตย์วันเสาร์เลยวันเสาร์อาทิตย์บ่ค่อยเบิ้ล วันเบิ้ล
ไว้เบิ้ลวันหยุดบ่
โอ้
เด้ยายพรบอกไปเขาเด้ล่ะ วันอังคารมันเดา
ว่า วันข้านวันแข็งวันเล่นยากวัน วันที่ เก่งยากวันอังคารนี่เลย ขนาด ระดับเซียนก็ยังก็ ก็ยังว่าเก่งยากก็ยังว่าเลยวันอังคารละว่า
ห่อข้าวต้มมันห่องามงาม
แปลว่าบ่เข้า มันสี่งวดแล้ว เออเจ้ามืออันแล้ว อันแต่มือแต่มือ หลังหวยออกมือสองมือเจ้ามืออันแล้ว
โซกันพี่น้อง โซกันเรื่อง
ศูนย์สองเก้า
โซกันเรื่องหวย
เออ
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
<laughs>
แม่กายแล้วก็แม่ไอ้
วันหยุดวันหยุด
เอาเลขมันคือมาก คล้ายๆกันเบิดแต่เลขงวดเนี่ยเจ้าใดก็มาคล้ายๆกันเบิดเลย
เจ้ามืออันแล้ว
อืม
ออกก็ออกรถมาซื้อดอก ได้เครื่องเดียวก็
เครื่องเดียวก็เอามาจะถูก ไอ้ก็บ่เอาดอกยกเลิกเบิดเสียดายน้ำหลัง
เอาทิมเลยทิมเลยก็ยังว่า ทิมเลยป้าทิมเลย
ได้เงินเห็นๆอยู่แล้วเนาะ
นั่น เออส่งเลขอันไปเบิ่งกับบ่เช็คเนี่ย
โอ้ย
งง
เสียดาย
แต่เมียป๋ากินแล้ว ส่งเลขอันให้เบิ่งแล้วก็กรุณาเบิ่ง
ข้างล่างก็ถือแล้วดีกว่า ข้างล่างก็ถือ ถือข้างล่างข้างบน
ห่องามงามพี่น้องน้องอัดเพิ่นเฮ็ด
ข้างล่างนะครับสามสอง
เฮ็ดเป็นเบิดข้าวต้มขนม
ชื่อ
แม่น้องแช่มห่อบ่เป็นดอกห่อซ้ำอันนี้พี่แล้ว ห่อเดียวเลยคุมลุมอยู่
ข้างบนก็หกสามข้างล่างก็สามสอง ชื่อเลขก็เดียว
ได้มาจากไหน
ไปบาท
วันนี้กูไปเอาไม้ได้อันสาวไปโหลด